สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟรีน่าโปรรุ่น YH8020 เบื้องต้นนะคะ เครื่องนี้นะคะรอบดูดจะอยู่ที่ 40 ถึง 110 ครั้งต่อนาที แรงดูด 60 ถึง 350 มิลลิเมตรประหลอดต่อนาทีนะคะ ใช้เวลาชาร์จแบตประมาณ 1-2 ชั่วโมงแบตก็จะเต็มนะคะ ชาร์จแบตเต็มครั้งหนึ่งปั๊มได้ประมาณ 4 รอบปั๊มค่ะ การใช้งานกดเปิดเครื่องตรงนี้นะคะ กดแช่ประมาณ 2 วินาทีค่ะ เมื่อกดเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟจะขึ้นไฟสีแดงนะคะ โหมดนี้เรียกว่าโหมดกระตุ้นนะคะ โหมดกระตุ้นจะทำงานอัตโนมัติ 2 นาที ปรับได้สูงสุด 10 ระดับนะคะ เมื่อโหมดกระตุ้นทำงานครบ 2 นาทีเรียบร้อยแล้ว จะเปลี่ยนไปเป็นโหมดอื่นอัตโนมัติ เดี๋ยวลองกดให้ดูค่ะ โหมดสีน้ำเงินนะคะ เรียกว่าโหมดดูดทั่วไป ตัวนี้ปรับได้สูงสุด 10 ระดับเช่นกันค่ะ โหมดนี้นะคะจะเลียนแบบลูกดูดนะคะ และโหมดสุดท้ายนะคะจะขึ้นไฟสีม่วงค่ะ โหมดนี้เรียกว่าโหมดพิเศษนะคะ จะกระตุ้นบวกดูดนะคะ ถ้าเราปรับไปในระดับที่ต่ำสุดนะคะ จะกระตุ้น 9 ครั้งดูด 1 ครั้ง แต่ถ้าเราปรับระดับสูงสุดนะคะ จะกระตุ้น 1 ครั้งดูด 1 ครั้งนะคะ เมื่อเครื่องนี้ทำงานอัตโนมัติครบ 30 นาทีเรียบร้อยแล้ว เครื่องจะดับทันทีค่ะ